ถึงคิวแล้วครับ
ถึงคิวแล้วค่ะ
คิวเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองในที่สุดก็ได้แล้วครับโอ้โห เอฟ ซีครับเอฟซี
ของอร่อยต้องรอของอร่อยต้องรอ พอดีกินค่ะประมาณสามโลจ้ะ
นี่ครับคิวที่ห้าสิบสองได้แล้วครับนะ
ได้แล้วค่ะ
ปกติเขา เอฟ ซี พ่อค้าผม เอฟ ซี ลูกค้าแล้วกันครับคลิปนี้นี่ครับ นี่ครับพ่อค้าปอกไป เรื่อยๆนะครับนะปอกไปเรื่อยๆครับคิวถัดไป นี่ครับ
บอกทางคิวไม่ได้หรอก
ยังเหลือไหมครับ เอ่อซอยมิตรทีนทันเลยครับถ้าตอนนี้ยังทันครับทุเรียนยังเหลืออีกประมาณเกือบ
เยอะเยอะ
โอ้สองร้อยโลได้ครับก็ประมาณอีกห้าหกสิบลูกครับห้าสิบลูกได้มาทันอยู่ครับตอนนี้ซอยมิตรทีนมาได้ครับ
สองเราซื้อห้าแปดจะรอหรือเปล่า
เนาะจริงๆครับมันอยู่ไกลกันจริงนะบางทีก็อาจจะได้แค่ดูครับ
ซื้อน้อยไม่รู้
นะครับ
แต่ว่าตอนนี้คิวหน้าสอง
นี่ครับ
เอาสุกพอดีนะจ๊ะ
นี่สุกพอดีครับโอ้ เอฟ ซี คนกินครับ เอฟ ซี ลูกค้าครับ เอากี่ลูกครับ ลูกเดียวก็พอแล้วนะเยอะไปกินไม่หมดนะแต่ต้องมาบ่อยๆนะครับต้องมากินบ่อยๆเดี๋ยวอ้วน
สองโลแปด
นะครับ
ได้ได้ได้ค่ะ
มาดูของคนสวย
นะครับอิ่มอกอิ่มใจเลยครับตอนนี้นะครับนะครับนอกจากทุเรียนแล้วนะครับ ลูกค้า
สิบหกบาทจ้า
น่าสนใจโอ้ยทุเรียนครับระวังทุเรียนนะครับ ถ้าทุเรียนตกนี้อย่าไปรับนะนี่ครับมาดูกันครับ
ดูไหม
ตัวใหญ่มาก
โอ้โห ภูนี้ โอ้โหดูภูนี้ครับ อือหือ สะใจแน่นอนเอากลับไปนี่คือ ดูครับ โอ้ยบดกันหน้ากล้องเลยอือเปลือกบางมากเดี๋ยวขอขอสักลูกโอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ สะใจเลยนะลูกนี้โอ้โหสะใจเลยนะดูนะ โอ้โหดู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 โอ้โห สวยจริงๆเฮียรักนี่ คัดแม่เจอคนสวยๆคัดเนี่ยใช่หรือเปล่า โอ้ยเอ้ย
มือสั่นมือสั่น
สุกครับทุเรียนพร้อมทานหมดทุกลูกครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะเอาเนื้อแบบไหนครับเดี๋ยวให้พ่อค้าเลือกให้ครับถึงคิว
พี่ได้บัตรคิวยังครับ
ครับ ได้บัตรคิวยังครับต้องบัตรคิวด้านหลังครับ ครับ
ได้
นี่ครับโอ้โหดูครับ ถูกใจไหมจ๊ะถูกใจไหมสุดยอดเลยนะ
ใจค่ะถูกใจมากค่ะสุดยอดเลยร้านนี้
สมกับการยืนคิวรอคอย
มาไกลไหมครับ
รอคอย
มาไกลไหมครับ
มาจากเสรีไทยค่ะ
เสรีไทยไม่ไกลนะต้องมาบ่อยๆครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปบ่อยๆเลยถ้ามาครับ
ซื้อทุกปีซื้อทุกปี
ซื้อทุกปีนะครับ ปีละลูก <laughs> ไม่ใช่นะมาบ่อยนะ
มาบ่อยมาบ่อยโอเคค่ะสวยมาก
มาบ่อย โอ้โหดูดูดู เดี๋ยวนะอือเอาไปทำปกคลิปเลยครับอันนี้
มา
เท่าไหร่คะ
เอาเนื้อแบบไหนจ๊ะ
แต่ทางด้านหลังเลยครับ
จ้า
โอ้สวัสดีด้วยครับโอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยคนเข้ามาครับโอ้โหเข้ามาดูอะไรกันเข้ามาดูพ่อค้าปอกทุเรียนนั่นเองสวัสดีครับพูดคุยทักทายเข้ามาแล้วกดใจให้ด้วยนะครับส่งของขวัญให้ได้นะครับ นะครับ TikTok น้อยในป่าใหญ่ของผมนะครับนะครับยังเป็นช่องเล็กๆนะครับรอการติดตาม
ดูจำไม่ สองแปด สองเจ็ดสองแปดสองเจ็ด
นะครับ
ตังสองแปดสองเจ็ดนะ
นี่นะครับ คนที่มันเอาแฟน <laughs> ดราม่าอะไรกัน
ไปไปดราม่ากับเฮียรักมานี่ดิ
ดราม่าอะไรกัน ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเฮียรักเลยเขาคุยกันเองใน
เอาเลย
อะไรนะอ๋อ อะไรครับ
เขาพูดกับเราหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่เขาคุยกันเองครับนะครับเอฟ
อ๋อ
ซี คุยกันเองครับร้านอยู่ตรงไหน
ครับ
ร้านอยู่ รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกครับ
ร้อย
ตลาดพารากอน หาง่ายๆใน Google Map ก็ได้ครับพิมพ์ว่าร้านทุเรียนเฮียรักนะครับหรือว่า
ที่ซอยเราเนี่ย
ซอยหนึ่งร้อยหกสิบหกเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับ ตลาดน้ำขวัญเลียมวัดบางเพ็งใต้นะครับอยู่เส้นสุขาภิบาลสามครับ นะครับไม่มีใครไม่รู้จักตลาดน้ำขวัญเลียมนะคือซอยเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับตลาดน้ำขวัญเลียมเลย
มาปาง
รอคิวนานไหมครับ
สองครึ่ง
นี่รอคิวนานแล้วแต่ก็คุ้มค่านะครับ
สองครึ่งกับสองเก้า
สองครึ่งกับสองเก้าครับ
แกะเลยนะจ๊ะ
นะครับ เอฟ ซี จากลำพูนนะครับสวัสดีเจ้า คนเหนือคนเหนือเจ้าคนเหนือแต้แต้คนเหนือแต้แต้ นะครับเดี๋ยวผมไลฟ์กันให้แบบยาวๆแบบแบตหมดไปเลยนะตอนนี้แบตเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากกินแต่อยู่อุบลครับนะอุบลเดี๋ยวส่งให้ได้นะสนใจนะกดถูกใจเพจไว้ก่อนแล้วกันครับกดถูกใจ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ในลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วกันตอนนี้ยังไม่ได้ลงอะไรไว้เลยนะครับเดี๋ยวลง
สองโลเท่าไหร่นะลูกเล็กกับปาง
ลงรายละเอียดลิงก์ใต้โปรไฟล์จะได้แบบเข้ามาสั่งซื้อหรือว่า
สองโลครึ่งครับตรงนี้
รับฝากหิ้วกันนะจะได้แบบ ได้ชิมได้กินกันทั่วราชอาณาจักรเลย
มาปางเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
นี่ถ่ายกันแบบนี้เลย โอ้ยดู
ประมาณนี้เลยพี่
ถูกใจไหมครับพี่สุดนะสวยนะ
เหลืองประมาณนี้แหละ
คุ้มค่ากับการยืนรอนี่
ที่เขาอยู่ซอยเรานี่แหละ
เอาพี่เขาอยู่ซอยนี้นะ แต่ก็ต้องมารออ่ะอยู่ซอยนี้นะเมื่อก่อนจะกินนี่คือไม่ต้องรอเลย
เดี๋ยวนี้ต้องรอ
นะ พอคนรู้จักว่าของอร่อยอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาก็จะมากันใช่
ใช่ครับ ลูกค้าเก่าตั้งนานแล้ว
นะครับ
รอจนสุกพอดี
เฮียรักขายที่นี่อยู่เป็นสิบปีแล้วนะครับบอกเลยว่าประสบการณ์นี้โชคโชนครับเปลี่ยนเมียมาแปดคนแล้วนะครับ
สบายเลยครับ ชัดเจนเลย
นี่ครับ ใครมาแล้วยังไม่ได้บัตรคิวนะครับรับบัตรคิวได้นะครับที่หลังร้านเลยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีนะครับปีนี้โอ้ย เฮียรักเลยไม่ได้อยู่ที่โอ้ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับคนที่เคยติดตามเคย เอ่อเคยกินทุเรียนเฮียรักกันอยู่นะครับก็สวัสดีทุกคนครับ สองพันสามร้อย คนโอ้เข้ากันมาเยอะมาก กดใจให้ด้วยครับ สองพันสามร้อย คนในชั่วโมงนี้นะครับ ไม่ได้อ่านข้อความไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ อยากกินแต่อยู่ศรีสะเกษครับศรีสะเกษศรีสะเกษก็ขึ้นชื่อทุเรียนภูเขาไฟอยู่นะ
ต้องถามต้องถามพ่อค้า
นะครับสอบถามได้เลยนะครับพ่อค้า ใครมาแล้วรับบัตรคิวด้วยนะครับบัตรคิวที่น้องรุดได้เลยนะครับ
ตอนนี้แกะถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วคะ
คิวเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้ห้าสาม
ห้าสิบสามครับห้าสิบสาม คิวหนึ่งก็ สองสามสี่ลูกครับไม่เกินสี่ลูกแต่ถ้ามาสิบลูกนี้ก็ทำใจเลยครับ <laughs> แต่ไม่มีนะครับวันนี้ยังสามสี่ลูกอยู่นะครับ หรืออาจจะมีไปแล้วผมมาไม่ทัน <laughs> มีไหมวันนี้หลายลูกแบบสิบลูก
มีครับ
มีนะมีไปแล้วนะ ผมมาไม่ทันนะวันนี้แบบตั้งนาฬิกาปลุกว่าจะมาถ่ายตอนเปิดร้าน สรุปว่าหลับตอนเปิดร้านพอดีครับ ก็ให้คนอื่นเขามาถ่ายกันไปก่อนนะผมมาถ่ายทีหลังนะเก็บตกนะครับใครอยากดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับก็ อย่างที่เห็นครับไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ใน TikTok นะครับผู้ติดตามใน TikTok นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศร้านรวมๆกันนะ
การดูถุงอันนี้หน่อย
นี่ครับ นะ
แปดคูณสิบหก